ต่อเนื่องจากเมื่อวานนั้นเป็นวันแรกน่าจะเป็นวันที่ 13 สิงหาคมเดินทางมาตลาด นายกท่านต่อไปคือ
สวัสดีค่ะ วันนี้มี redmi นะคะ มาซ่อม Redmi Note 9S นะคะ อาการก็คือเครื่องเปิดปิดเองนะคะ มันก็จะติดขึ้นแค่โลโก้แค่นี้แล้วมันก็ดับแล้วก็ขึ้นโลโก้ใหม่เนาะ อันนี้สงสัยอาการเบื้องต้นไว้ก่อนก็คือน่าจะเป็นที่ปุ่ม เราลองลอยบอร์ดดูก่อนเนาะว่าถ้าเอาบอร์ดกับปุ่มแยกออกจากกันแล้ว มันจะเปิดเองไหมนะคะ อันนี้เราแกะเครื่องก่อนเลย รุ่นนี้ก็คือผ่าฝาหลังนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือจะใช้คัตเตอร์จิ้มตรงฝาหลังนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะถอดฝาเนาะ การติดก็ตามนี้เลยตาม อันนี้เราหามุมแงะก่อนนะคะ ว่าแงะมุมไหนจะง่ายที่สุดนะคะ แล้วรุ่นนี้ฝาหลังเขากรอบนะ ฝาหลังมันก็คือจะแตกง่ายก็คือเอาแค่จิ้มได้แค่นั้นแล้วก็หาพลาสติกรูดเอานะคะ ค่อยๆรูดไป อาการเครื่องที่หน้าร้านรับมาก็คือติดติดดับดับนั่นนะคะ เปิดติดดับดับติดเปิดเองนั่นนะคะ อันนี้พอเราจิ้มได้ก็ค่อยๆใช้พลาสติกรูดฝาหลังเอานะคะ รุ่นนี้จะเป็นสแกนลายนิ้วมือด้านข้างเนาะ ค่อยๆถอดก่อนค่ะ เครื่องมันก็คือสั่นตืดๆตลอดเวลาเลยนะคะ ทำไมเราถึงเปลี่ยนมุมตลอดเพราะว่าเวลากาวมันติดแผ่นอย่างเงี้ยมันเหนียวมันจะรูดไม่ไปแล้วก็เลยพยายามเปลี่ยนมุมไปเรื่อยนะคะ นี่เราค่อยๆรูดออกนะคะ แผ่นพลาสติกเรากาวอาบไปหมดแล้วนะคะเหนียวหมดแล้ว คือการที่มันเปิดปิดเองเนี่ยครั้งแรกเราก็จะเล็งไปที่ปุ่มก่อนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีปุ่มแล้วมันจะเปิดปิดเองได้ไหมลองเช็คดูก่อนเนาะ แต่ถ้าการแบตเตอรี่เสื่อมอ่ะมันจะไม่เปิดเอง อันนี้ก็คือไล่เปิดเองตลอดเวลาเลย นี่นะคะ ที่ช่วงด้านข้างเนี่ยหยกไม่กล้าเอาแพรเลาะเข้าไปเองไม่กล้าเอาพลาสติกเลาะเข้าไปลึกนะคะเพราะว่ามันมีแพรตรงนี้ แพรสแกนลายนิ้วมือถ้าอันนี้ไปเฉือนเข้าไปเนี่ยมันก็จะขาดง่ายนะคะก็เลยจุดนี้ก็เลยต้องระวังนิดนึงค่ะ นี่เวลาเราเฉือนพอมาถึงตำแหน่งที่มีปุ่มด้านข้างเราจะเอาแค่ริมๆก็พอเนี่ยไม่ต้องใส่เข้าไปถึงขั้นแบตนะคะนี่เอาประมาณนี้ อันนี้เสร็จแล้วถอดได้แล้วนะคะ เราก็จะลอยปุ่มแบบไหนนะคะเราก็จะยกบอร์ดขึ้นให้ไม่ติดกับปุ่มนะคะ นี่ถอดน็อตก่อนเลย ถอดน็อตช่วงบนออกค่ะ ถอดน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาแบตเตอรี่ออกก่อนทีนึงค่ะ แพรปุ่มจะอยู่ด้านล่างนะคะส่วนแพรที่เราเห็นนี่ก็คือแพรสแกนลายนิ้วมือค่ะ แพรปุ่มด้านล่างเราจะถอดได้ยังไง ก็ต้องเอาบอร์ดลอยขึ้นก่อนนะคะ ตอนนี้น็อตเราถอดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องเอาถาดซิมออกเนาะเพราะว่ามันจะลอยบอร์ดขึ้นมาไม่ได้เนาะติดถาดซิม เอาถาดซิมออกมาก่อนค่ะ โอเค เอาถาดซิมออกแล้วก็จะยกบอร์ดขึ้นมาได้เนาะทีนี้ บอร์ดขึ้นจากฝั่งไหนดี โอเคบอร์ดขึ้นจากฝั่งนี้ได้นะคะ แล้วปุ่มเนี่ย ที่อยู่แบบนี้เราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะไม่ให้มันแปะกัน เอาสกอตเทปแปะไว้ก่อนไม่ให้ปุ่มมันสัมผัสกันเนาะ แล้วเราก็จะลองชาร์จดูว่าชาร์จแล้ววิ่งปกติหรือเปล่า วิธีแก้เบื้องต้นก่อนที่เราจะแกะซ่อมบอร์ดนะคะ ถ้าไม่หายเราค่อยลองแบตเตอรี่เนาะ ลองแบตเตอรี่แล้วไม่หายทำอะไรได้ต่อบ้างก็คือต้องทำโปรแกรมเนาะถ้าทำโปรแกรมข้อมูลมันก็จะหายหมดนะ อันนี้เราแก้วิธีเบื้องต้นดูก่อน ใส่แบตใส่อะไรให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าปุ่มมันไม่สัมผัสกันมันจะเปิดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวลองเสียบสายชาร์จดูว่าวิ่งปกติไหม จะเปิดตืดๆเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า นี่เห็นไหมคะเมื่อกี้เนี้ย ไม่เห็นเปอร์เซ็นต์แบตเลยเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยที่เราเปิดทิ้งไว้อะที่เราเสียบชาร์จทิ้งไว้มันก็จะขึ้น redmi redmi ดับ redmi แล้วก็ดับ redmi แล้วก็ดับนะคะอันนี้เห็นไหมคะวิ่งแล้วชาร์จวิ่งแล้วก็คือสงสัยก็คือว่าปุ่มนี้หรือว่าปุ่มนี้ที่ค้างจากปุ่มไหนเพราะปุ่มแพรสแกนลายนิ้วมือเนี่ยมันทับกับปุ่มปิดเปิดอีกทีนึงแพรสแกนลายนิ้วมือจะอยู่ด้านบนนะคะ เนี่ย
ถ้าจะเช็คต้องใช้มิเตอร์วัดปุ่ม
ถ้าจะเช็คก็ใช้มิเตอร์วัดดูก็ได้แต่ว่าอันนี้
เตอร์แบบนี้
ปุ่มมันจะอยู่ด้านในนะคะเราต้องยกพลาสติกสีดำนี้ออกก่อนถึงจะเอาแพรขึ้นมาได้อันนี้เราต้องเอาแพรขึ้นมาเช็คก่อน นี่นะคะ นี่ตอนนี้ก็คือกดเปิดไม่ได้นะเพราะว่าหยกปิดปุ่มไว้นะคะนี่ เดี๋ยวถอดให้ดู นี่นะคะ ปกติมันก็จะเปิดสั่นดึดๆอยู่แค่นั้นนะคะเดี๋ยวเรามาวัดบอร์ดก่อนนะคะว่าปุ่มไหนที่เสีย ส่วนมากอาการอย่างนี้ก็ปุ่มปิดเปิดแต่ถ้าขึ้นหน้าแฟลชขึ้นหน้าให้เลือกภาษานั้นจะเป็นปุ่มเร่งเสียงเบาเสียงเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาถอดเช็คกันเลย ตอนนี้เราก็เช็คแล้วว่ารู้ว่าปุ่มไหนเสียเรามาเช็คแพรสแกนลายนิ้วมือด้วยเนาะเพราะว่ามันทับกันอยู่ถ้าใส่แพรสแกนลายนิ้วมือแล้วมันเปิดเองไหม ลองเสียบสายชาร์จดู ใส่แพรแล้วมันวิ่งชาร์จปกติหรือเปล่าโอเคอย่างนี้ก็คือแพรสแกนไม่เสียนะคะ กดเปิดได้หรือเปล่าน่าจะเปิดไม่ได้เพราะปุ่มนั้นมันไม่ได้เปิดนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็คือตัวสแกนจะอยู่ด้านหน้าทีนี้เราก็มาวัดเลยตอนนี้ก็คือปุ่มปิดเปิดเสียแน่ๆนะคะ โอเค ตำแหน่งที่เราปิดไว้คือปิดตรงไหนเผื่อพี่ๆจะงงเนาะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าตำแหน่งที่หยกปิดไว้มันอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้สกอตเทปที่หยกแปะไว้คืออยู่ตรงนี้นะคะ คือตอนแรกก็คือคิดว่าสงสัยว่าเป็นแบตเตอรี่เสื่อมเราก็เลยคิดว่าแบตเตอรี่เสื่อมเนี่ยอาการที่เจอมันจะไม่ปิดเปิดเองแต่นี่ปิดเปิดเองตลอดก็คือสงสัยที่ปุ่มก่อนซึ่งก็เป็นตามที่เราสงสัยจริงๆเนาะเมื่อกี้เราลองไม่เอาปุ่มมันสัมผัสกันแล้วมันก็ไม่เปิดเองแล้ว ทีนี้เราต้องเอาปุ่มออกมาดูนะคะ ว่าข้างๆเนี่ยโดนน้ำโดนอะไรมาหรือเปล่ามันถึงได้ขึ้นอาการแบบนี้นะคะ ปุ่มจะอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาพลาสติกนี้ออกมาก่อน นี่ค่ะ เอาพลาสติกสีดำนี้ออกมาก่อน โอ้ปุ่มเป็นสองฝั่งเลยอ๋ออันนี้จะเป็นเร่งเสียงเบาเสียง ปุ่มปิดเปิดจะอยู่ฝั่งนี้ นี่นะคะ อยู่นี่ อันนี้ไม่ได้เสียเนี่ยไม่ได้เสียก็ปิดไว้ก่อนไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเขาเนาะ นี่ อ๋อ แต่ปุ่มนี้แพรมันจะบางๆเล็กๆนะคะต้องค่อยๆระวัง ตอนแรกว่าจะไม่ได้รื้อทั้งหมดเนาะปุ่มจะแยกกันก็จริงแต่ว่าแพรนะคะดูตำแหน่งแพรเป็นชุดเดียวกันก็ต้องได้ยกออกทั้งหมดนะคะ อันนี้แกะออกมาเลยค่ะ เอาปุ่มข้างออกก่อนก็ได้นะคะ ค่อยๆถอดเนาะแพรมันบาง ที่มันสั่นเองเปิดเองก็คือปุ่มนี้ ตัวสแกนจะอยู่ด้านบนนี่ น้ำคราบน้ำก็ไม่มีนะคะ แต่ตัวนี้จะเอาออกยังไงเนี่ยต้องใช้คัตเตอร์แบบค่อยๆไอ้นี่ออกมา ตอนนี้เขาติดกาวไว้อยู่ เราเขี่ยออกจากกาวให้มันหลุดแล้วเราก็มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้สามารถเขี่ยให้มันหลุดออกมาได้หรือเปล่า คัตเตอร์เราก็ไม่ค่อยคมนะนั่น นี่ค่ะ มันเป็นแพรชุดเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเม็ดนี้ที่มันปิดเปิดเองนะคะเราจะให้ช่างเปลี่ยนเม็ดนี้เนาะ แต่หน้าตาก็คือไม่ได้โดนน้ำนะ หรือว่าปุ่มมันติด คาร์บอนมันน่าจะติดแล้วมันไม่เด้งหรือเปล่า แต่มันก็กดเด้งปกตินะค่ามันน่าจะเพี้ยนเนาะมันก็เลยทำให้ปิดเปิดแบบนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนเม็ดดูก่อนแล้วก็ใส่ประกอบเข้าไปใหม่ว่ามันจะเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวให้ช่างเปลี่ยนให้ค่ะ ตอนนี้เราก็ให้ช่างเปลี่ยนเม็ดให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวเม็ดสวิตช์ปิดเปิดเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบแล้วก็เทสดูก่อนนะคะ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้ก็คือจะต้องเปลี่ยนยกแพนี้นะคะ อันดับแรกเราเปลี่ยนเม็ดจากแพเดิมก่อน จะมาประกอบเทสดูก่อนนะคะว่าผ่านหรือเปล่าเนาะ แพรก็ต้องใส่ให้แนบสนิทดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไม่แนบสนิทดีๆเวลาเราประกบลูกยางอะไรพวกนี้เข้าไปมันจะไปทับแพรขาดนะคะ อันนี้ต้องใส่เข้าไปถ้าไม่ใส่ก็คือจะไม่มีที่ล็อกเนาะ เพราะว่าปุ่มมันเป็นแบบขาล็อกนะคะ ไม่ใช่ปุ่มนักร้องนะ <laughs> มันเป็นขาล็อกแบบนี้ขานี้จะไปล็อกกับขาตัวที่อยู่ด้านในนะคะ ยกก็เลยพูดรวมกันว่าเป็นขาล็อกนะคะ ซึ่งไม่ได้แปลว่าขาล็อกนักร้องนะขาล็อกปุ่ม พูดไปพูดมาก็งงนั่นแหละ <laughs> โอเค นี่ค่ะ ส่วนปุ่มด้านนอกของอันนี้นี่ค่ะ ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะคะก็เอาทุกอย่างนั้นไปล็อกเนาะ นี่นะคะ พอเราใส่ปุ่มเข้าไปแล้วเราดันปุ่มให้แน่นก่อนนะคะ เวลาเราใส่ลูกยางนี่จะได้ล็อกขาปุ่มได้ถูก โอเคนี่ แค่นี้ปุ่มก็ไม่ดีดออกมาแล้ว เทสเลยว่าผ่านหรือเปล่า ใส่แพจอก่อนเลย แพจอแพบอร์ดบนบอร์ดล่างเนาะสองแพที่อยู่คู่กันอันนี้แพแบต แพปุ่มนะคะนี่ ลองเปิดดูนะคะว่าผ่านหรือเปล่า เพราะปกติใส่แบตปุ๊บเนี่ยก็จะเปิดสั่นตืดๆเองตลอดเวลา อันนี้เราดูว่าเปลี่ยนปุ่มแล้วเปิดเครื่องบูตปกติหรือเปล่า ตอนนี้ระหว่างรอนะคะว่าเขาจะบูตหรือเปล่าหรือเขาจะเปิดปิดอีกเหมือนเดิม เพราะว่าด้านหลังหยกเอามือกดไว้เพราะว่าบอร์ดยังไม่ได้ใส่น็อตเนาะ จะดูว่าเครื่องบูตเข้าเมนูได้หรือเปล่านี่บูตแล้ว เห็นไหมเนี่ย ถ้าใครที่แจ้งอาการผิดใครที่เช็คอาการผิดมีสิทธิ์ข้อมูลเครื่องหายบางคนเข้าใจว่าค้างโลโก้แบบนั้นเปิดปิดเองแบบนั้นคิดว่าเป็นมีปัญหาที่โปรแกรม อันดับแรกเขาก็จะรีเซ็ตก่อนเลยอันนี้เรายังไม่รีเซ็ตเราจะแก้วิธีเบื้องต้นก่อนก็คือลอยบอร์ดขึ้นมานะคะจากปุ่ม ถ้าเอาแยกกันแล้วมันยังเปิดปิดเองได้หรือเปล่าเนาะ ซึ่งก็เป็นไปตามที่เราคาดนะคะนี่ ข้อมูลลูกค้ายังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะลูกค้า โอเคค่ะแค่นี้ก็จะประกอบนะคะ ตอนนี้ก่อนประกอบก็คือถอดแบตก่อนค่ะ เพราะว่ากล้องยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ กล้องหน้ามันติดมากับแผงหลังนี่นะคะต้องเอากล้องหน้าใส่เข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวลูกค้าบอกอุ้ยซ่อมอีกอาการหนึ่งทำไมอาการหนึ่งงอกตามมาล่ะเนาะต้องดู อันนี้ต้องเอามาใส่เอง ถ้าเราประกบพร้อมกับแผงบางทีมันไม่ลงล็อกนะคะ นี่ใส่ให้ลงล็อกเรียบร้อยแพร่สัญญาณ นี่นะคะ แล้วก็มีน็อตล็อกบอร์ดตัวหนึ่งเนาะ เมื่อกี้ตอนที่แกะมันมีน็อตสีขาวตัวหนึ่งที่ล็อกบอร์ดจากด้านใน น็อตนี่2รูอยู่ติดกันอยู่ฝั่งไหน อันนอกหรืออันในเทียบดูก่อนนะคะ โอเคอยู่อันนอกนะคะริมสุด เดี๋ยวถ้าเราใส่น็อตผิดหลุมนี่เวลาเราประกบซิงค์หลังมา <laughs> มันจะไม่มีที่ใส่น็อตนะคะนี่โอเคนี่มันอยู่หลุมที่2นะคะ เพราะว่าอยู่ติดกันไงก็เลยต้องเทียบให้ดี เสร็จแล้วก็ใส่ซิงค์หลังค่ะอันนี้แพรสแกนแบตเตอรี่แพรจอแพรบอร์ดบนบอร์ดล่างใส่สนิทเรียบร้อยแล้วก็ประกบซิงค์หลังได้เลยค่ะ ประกบซิงค์หลังเรียบร้อยก็จะมาทำความสะอาดเศษกาวออกหน่อยเนาะเพราะว่ากาวพวกนี้เป็นก้อนๆเลย เดี๋ยวนะ ยกต้องดันให้มันเสียบหัวก่อนเพราะว่ามันมีขาอยู่ตรงนี้ โอเค มันก็ใส่น็อตเลย ขอตัวช่วยก่อน อันนี้จะเป็นน็อตเบอร์เดียวกันหมดเลยนะคะ แต่ชอบเรดมี่อย่างสีน็อตเขาน่ารักดีอะ <laughs> สีน็อตสีเขียวเลย โอเคใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบตเตอรี่ตอนแรกก็คือสั่นตืดตืดตืดจนแบตเตอรี่หมดเลยเราก็เลยเสียบสายชาร์จนะคะเสียบสายชาร์จทิ้งไว้ก็ปรากฏว่าสั่นอยู่แค่นี้เรดมีดับเรดมีดับอยู่แค่นั้นนะคะ ก็เลยว่าต้องลอยบอร์ดดูก่อนละกัน ก็เป็นที่เราสงสัยจริงๆด้วยนะคะอันนี้ใส่ถาดซิมเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เครื่องบูตแล้ว ใส่ถาดซิมเรียบร้อยก็ อันนี้เลยเศษกาวที่เป็นก้อนๆนะคะเก็บออกนะคะ เอาออกแล้วเราค่อยติดกาวให้เขาใหม่นะคะ เมื่อกี้ที่เราแงะฝาหลังออกยากๆก็เพราะว่ามีกาวพวกนี้นะคะ พวกคราบกาวแล้วก็แพสัญญาณพวกนี้ก็ใส่ในร่องให้มันมิดชิดให้ดีนะคะ เดี๋ยวเวลาใส่ไม่ลงประกบฝาหลังก็ไปไล่บีบไล่กดเนาะบางทีแพพวกนี้ขาดสัญญาณก็จะไม่มานะ สัญญาณไม่มาหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่มีสัญญาณเลยบางทีมาแต่มันอับสัญญาณนะคะ อยู่ข้างนอกมีสัญญาณอยู่ในบ้านไม่มีสัญญาณบางทีถ้าสายมันโดนทับโดนบี้แบนขาดอย่างเงี้ยมันก็จะรับสัญญาณได้ไม่ดีค่ะ ดูดิ กาวมันหนามากเลย นี่คือจากส่วนหนึ่งนะ ฝาคล้ายๆแบบเป็นฝากระจกอะ พวกนี้มันก็จะแตกง่าย โห ตรงนี้ก้อนเบอเริ่มเลย ดูก้อนเบอเริ่มเลยอะเมื่อกี้เนี่ย คือถ้าเราไม่เอาออกเราติดใหม่เข้าไปอะใช้ฝาลงสนิทเหมือนเดิมมันจะไม่ลงไง เพราะว่ากาวพวกนี้มันหนาเนาะ เวลาเรามาประกบนี่มันก็จะได้แนบลงสนิทชิดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็มาติดกาวฝาหลังให้เขาใหม่ค่ะ ติดกาวก็ติดตามร่องเหมือนเดิมนะคะ กาวก็ต้องใช้กาวให้ถูกประเภทนะคะย้ำเลยนะคะสำคัญมากเลยกับ งานมือถือถ้าใส่กาวผิดประเภทนี่ก็ ครั้งต่อไปเราก็จะแกะไม่ได้นะคะ คือต้องใส่ให้แม่นน่ะ ถ้าใช้กาวผิดประเภทโอ้เราไม่รู้ว่ากาวที่เราใส่มันจะไหลไปไหนตอนไหนบ้างเนาะ อันนี้มันเป็นกาวซิลิโคนเนี่ยเวลามันแห้งมันก็จะเป็นก้อนประมาณนี้แต่เราก็คือทำความสะอาดออกได้ นี่ค่ะ ก็จะแนบลงสนิทอย่างนี้เลยถ้าเราทำความสะอาดดีนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการซ่อม Redmi Note 9S นะคะ อาการเครื่องค้างนะคะเปิดติดดับติดดับนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube NongYhok Mobายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเทสเนาะเพราะรหัสลูกค้าไม่ได้ให้มาค่ะ โหดูกาวดิ นี่จากเครื่องเดียวเนี่ย ก้อนใหญ่มากนี่ตรงนี้ด้วย คือเศษแบบเยอะมากอะ